สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada ครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอฮานอยกาชาดนะครับ ฮานอยกาชาดของวันที่ 27 นะครับ 27 สิงหาคม 2568 นะฮานอยกาชาดก็คือเลขจากประเทศ เวียดนามนะครับจะมีให้ชมทุกๆวันทุกวันนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมนะก็เป็นทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตาม ด้วยนะครับ ก่อนอื่นก่อนจะดูเลขนะครับ อาจารย์ มีสินค้ามาให้ชมด้วยนะครับก็ฝากกดเข้าไปดูด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครชอบใครอะไรก็สนใจก็สั่งซื้อได้เลยนะครับ ทางออนไลน์นะครับโลชั่นนะครับโลชั่นบำรุงผิวนะครับ ของโอเรนเตนนะครับฟินเซตนะครับ Official Store นะครับ ยอดขายเยอะมากๆเลยขายเยอะเป็นล้านล้านชิ้นนะครับ1,500,000 ชิ้นแล้วนะประมาณนี้นะครับ มาชมกันเลยนะว่ามันเป็นยังไงทำไมถึง ขายดีขายดีอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูทีละช็อตทีละช็อตนะครับ Cherry Extract นะครับ วิตามิน E ครับ บำรุงผิวนะ มีหลายสีหลายกลิ่นนะครับ เอาไปเลือกได้เลยนะครับ ในอาจารย์จะวางลิงก์ไว้ให้นะ อาจารย์จะวางลิงก์ไว้ให้ขอเวลาขายของสัก1 นาทีก่อนนะครับ เดี๋ยวจะให้ชมเลข2 นาทีนะ3 นาทีนะครับประมาณนี้นะครับ ใครสนใจก็กด เข้าไปซื้อตามลิงก์นั่นเลยนะครับฟรีค่าส่งนะครับฟรีค่าส่งนะส่งฟรีนะ จ่ายเงินปลายทางนะครับจ่ายเงินปลายทางนะไม่ใช่โอนเงินก่อนนะประเภทโอนเงินก่อนอาจารย์ก็ไม่ไว้ใจเหมือนกันประมาณนี้ก็ไม่กล้าโอนให้ก่อนเหมือนกันเวลาเจ้าไหนที่เขาให้โอนเงินก่อน อาจารย์จะไม่สั่งเลย ประมาณนี้ต้อง รับสินค้าก่อนค่อยโอนตังประมาณนี้นะครับ อยู่ที่ความพอใจของเราด้วยนะครับ ตามนี้เลยนะครับ แต่ละสีแต่ละกลิ่นไม่เหมือนกันนะครับประมาณนี้ใครชอบกลิ่นในเรื่องไหนก็ดูตามนั้นเลยนะครับ ขายของเสร็จแล้ว เราก็มาดูของเราคราวนี้นะครับ ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ที่ให้เวลาขายของนะครับประมาณนี้ต้องขายของแล้วทุกวันนี้ สักครู่นะครับ นะ ครับมาแล้วแต่มันมายังไม่ครบนะเดี๋ยวรอแป๊บนึง เดี๋ยวนะมันเลขมันหดไป หยุดไปก่อนนะครับเลขที่ดู เอา เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะ เลขมัน เป็นเลขกันหมดแล้วค่ะเนี่ย ได้ ขายของ เริ่มขายของช่วยตัวเองแล้ววันนี้เงินเดือน YouTube ก็ ไม่ออก ก็ไม่ทะลุเป้าคนดูน้อยลง ต้องขายของช่วยนะใครอยากจะอุดหนุนก็อุดหนุนได้นะครับ กดตามลิงก์เลยจะวางลิงก์ไว้ให้นะครับครับ ให้ชมเลขสัก1 นาที2 นาทีนะจดอะไร6 กับ 7นะครับ6 กับ 7นะ7 1 2 3 4 5นะครับ ครับ ชอบไปนำไปใช้นะครับ ชัดไหม ครับก็ขอขอบคุณมากๆขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดี ครับแนวทางวันนี้ ตอนนี้แล้วกันครับ ขอบคุณนะครับโชคดี ครับ